ส่วนความคืบหน้านะคะคดีลอบสังหารนักยิงปืนทีมชาติไทยครั้งนี้นะคะ ช่วงสายของวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้จำลองเหตุการณ์ค่ะที่คนร้ายกระหน่ำยิง 6 นัด ไปที่รถยนต์ปอร์เช่สีดำของ X อีกครั้งหนึ่งนะคะโดยกระสุนเนี่ยเข้าไปที่กระจกด้านข้างคนขับเนี่ย3 นัดด้วยกัน มุมประตูข้างคนขับ 1 นัดนะคะแล้วก็หัวมุมกระจกรถเนี่ยด้านหน้าคนขับอีก 1 นัด แล้วก็ซุ้มล้อด้านหน้าอีก 1 นัดด้วยกัน
ครับ
ทั้งนี้เนี่ยเพื่อเร่งสืบสวนแล้วก็ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
นะครับ3นัดที่เข้ากระจกด้านข้างคนขับก็เป็น3นัดที่เข้าลำตัวเต็มๆเลยนะครับของคุณเอ็กซ์นะครับแล้วก็มี1นัดนี่ทะลุปอดเข้าไปเลยนะครับก็เป็นเหตุสำคัญที่ทำให้เสียเลือดมากนะครับใน
ใช่ ค่ะ ใช่นะคะ
วันที่ถูกยิงแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับหมอก็พยายามปั๊มหัวใจหลายครั้งนะครับ
ใช่ คือเล่าเหตุการณ์เขาบอกว่าทาง หน่วยกู้ภัยเนี่ยไปเจอคุณเอ็กซ์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าตัวเหลืองแล้ว
ครับ
แล้วก็หมดลมหายใจแล้ว แต่ว่าพยายามที่จะกู้ขึ้นมานะคะเรื่องของ หัวใจเนี่ยนะคะตลอดระยะทางที่เดินทางไปโรงพยาบาลเสรีรักษ์เนี่ยที่มีนบุรี
ครับ
ปรากฏว่าพยายามอยู่นานเหมือนกัน สุดท้ายแล้วก็คุณหมอคณะแพทย์ก็ออกมาแถลงชัดเจนนะคะว่ายื้อไว้ไม่ได้นะคะ
ครับ
ก็เสียชีวิตไปนะคะ ส่วนนักกีฬาไทยค่ะร่วมโพสต์ข้อความไว้อาลัยกันเยอะแยะหลายคนด้วยกันนะคะ อย่างเมื่อวานนี้น้องเมรัชนกอินทนนท์นะคะนักแบดมินตันดีกรีแชมป์โลกของไทยเนี่ยที่เดินทางไปแข่งขันที่ประเทศเดนมาร์กโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัว เพื่อแสดงความอาลัยนะคะต่อการจากไปของเอ็กซ์จักรกฤษ์นะคะบอกว่าครั้งหนึ่งเคยได้คุยกับพี่เขาและได้รู้จักระหว่างเดินทางกลับจากโอลิมปิกเกมส์นะคะแล้วก็เป็นครั้งแรก แต่ก็ไม่เคยคิดว่าครั้งนั้นจะเป็นครั้งสุดท้ายเหมือนกับที่หนูกับพี่จะไม่ได้เจอกันอีก หลับให้สบายนะพี่
นะครับก็เป็นการแข่งขันโอลิมปิกเกมที่ลอนดอนนะครับเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับซึ่ง
ค่ะ
เอ็กซ์ก็เดินทางไปแข่งขันด้วยนะครับเกือบจะได้เข้า final ด้วยนะครับในการ
ค่ะ
ยิงปืนของเขานะครับแต่ว่าพลาดไป2แต้มเท่านั้นเองนะครับในการแข่งขัน ที่ลอนดอนนะครับส่วนอีกหนึ่งนักกีฬาครับนั่นก็คือเจ้าสดฉัตรชัยบุตรดีซึ่งก็ไปแข่งโอลิมปิกเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ ก็โพสต์ข้อความตอนนี้ฉัตรชัยเนี่ยอยู่ไม่ได้อยู่เมืองไทยด้วยเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับน้องเมย์นะครับไปอยู่ที่ประเทศคาซัคสถานกำลังแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นนะครับศึก AIBA World Boxing ที่คาซัคสถานนะครับฉัตรชัยบุตรดีที่ใช้ชื่อว่าสดโลโซเนี่ยนะครับก็ โพสต์ข้อความว่าขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของพี่เอ็กซ์นะครับที่ไม่มีวันกลับด้วยนะครับผมยังศรัทธาในความเก่งของพี่เสมอและขอให้พี่หลับให้สบายไปสู่สุคตินะครับพี่ครับนี่คือฉัตรชัยบุตรดีนักมวย
ใช่นะคะเป็นเอกการเกตก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่โพสต์ข้อความนักเทควันโดหนุ่มจากโอลิมปิกเกมส์ครั้งล่าสุดเหมือนกันบอกว่าพร้อม
ครับ
โพสต์รูปขาวดำที่ถ่ายคู่กันด้วยเนี่ยนะคะเมื่อครั้งเดินทางไปแข่งขันโอลิมปิกลอนดอนเกมส์เมื่อ1ปีที่ผ่านมา นะคะนอกจากนั้นคุณธนาชัยประสิทธิ์เองหัวหน้าคณะนักกีฬาก็บอกว่านับเป็นความสูญเสียเลยของวงการกีฬานะคะซึ่งตนได้พูดคุยกับโอภาสเรืองปัญญาวุฒิและก็บุญกล้าสว่างแสงเพื่อนสนิทของเอ็กซ์ว่าจะตั้งมูลนิธิช่วยเหลือจักรกฤษต่อไปนะคะพูดถึงมูลนิธิแล้วคุณอาทิตย์รัตน์นะคะซึ่งเป็นรักษาการนายกสมาคมยิงปืนเนี่ยก็บอกตั้งแต่ที่โรงพยาบาลแล้วเหมือนกันว่าจะตั้งมูลนิธิจักรกฤษขึ้นมาเพื่อที่จะเหมือนกับสานฝันที่เอ็กซ์เนี่ยเคยฝันว่าอยากจะได้เหรียญโอลิมปิกอะไรต่างๆและยังทำไม่ได้นะคะก็มูลนิธินี้ก็เพื่อที่จะส่งเสริมให้นักกีฬารุ่นต่อๆไปและรุ่นน้องๆให้ได้เดินตามฝันให้เต็มที่นะคะ
ครับ อืม ครับ นะครับก็เป็นข้อความแสดงความอาลัยจากบรรดาคนใน วงการกีฬานะครับ
ใช่ ค่ะส่วนภรรยานะคะหมอนิ่มนะคะแพทย์หญิงนิธิวดีผู้เจริญยศก็กล่าวบอกว่าก่อนเอ็กซ์จะเสียชีวิตได้กลับมาคืนดีกันแล้วนะคะเอ็กซ์มีพฤติกรรมดีขึ้นนะคะจากคนที่ขอโทษใครไม่เป็นก็พูดเป็น
ครับ
โดยให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวบอกว่าอยากบอกกับพี่เอ็กซ์นะคะว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าตนเองจะดูแลลูกสาวและก็ลูกชายให้ดีที่สุดทำใจคิดว่าพี่เอ็กซ์เนี่ยไปอยู่เป็นเพื่อนลูกอีกคนหนึ่งที่แท้งไปก่อนหน้านี้บนสวรรค์
อืมครับ
ความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับพี่เอ็กซ์นะคะคือการที่เขาให้ความรักกับตนมากและก็เป็นคนที่ทำให้ตนเศร้ามากที่สุดด้วยในเวลาเดียวกันค่ะ
ครับก็ภรรยาที่ก่อนหน้านี้มีข่าวคราวที่เหมือนเป็นคดีความขึ้นมาแต่ว่าสุดท้ายก็กลับมาดีกันนะครับแล้วก็เอ็กซ์เนี่ยตั้งใจว่าหลังจาก
ค่ะ ค่ะ
ออกมาจากเรือนจำทหารเนี่ยก็
ค่ะ
ตั้งเป้าที่จะไปแข่งขันโอลิมปิกให้ได้เป็นครั้งที่ 4 ด้วยนะครับ 2016 ที่
ค่ะ
บราซิล แต่ว่าไม่ทันได้ไปนะครับ
ค่ะ คือดิฉันสัมผัสกับคุณเอ็กซ์เนี่ยมาตั้งแต่สมัยเป็นนักกีฬาทีมชาติด้วยกันสมัยนานมากแล้วเหมือนกันนะคะแล้วก็พูดคุยผูกพันกันมาคบกันมาคล้ายๆว่ารู้จักกันมานาน
ครับ ฮะ
ก็ในฐานะนักกีฬานะชื่นชมพี่เขาเพราะว่าเขาเป็นตัวอย่างที่มีความมุ่งมั่นมากมีความฝันชัดเจนแต่ว่าแม้ว่าจะเดินก้าวไปไม่ถึงแต่เขาก็เป็นแบบอย่างให้กับนักกีฬาอีกหลายๆคน
ครับ อืม
คือด้านอื่นเราไม่รู้แต่ด้านนักกีฬานี่เขาเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับคือเรื่องของฝีมือในการแม่นปืนเนี่ย
อืม
จะว่าไปแม้ว่า X จะมีปัญหาสมาคมแต่ว่า
ค่ะ
ก็ที่ผ่านมาก็ยังไม่มีนักกีฬาที่ขึ้นมาเทียบชั้นหรือว่าฝีมือความแม่นเท่ากับจักรกฤษณ์ พนิษฐาธิกรรมนะครับดีกรีที่เคยเข้าถึงรอบ
ใช่
final ที่ปากิ่งเกมปี 2008 ครับ
เป็นคนแรกเลยที่ทำได้ด้วยนะคะ